สวัสดีค่ะ พบกับโบอีกเช่นเคยนะคะ จากศูนย์รถยนต์มือสองเต็นท์ TK GOOD CAR นะคะ วันนี้มาพบกันในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ ประจำสัปดาห์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก่อนสิ้นสุดนะคะ สิ้นเดือนนี้โบก็มีรถเข้าใหม่นะคะ มารีวิวให้สดๆร้อนๆเลยนะคะ คันนี้เลยเป็น TOYOTA ALTIS นะคะ ปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งจุดแปด จี นะคะ รถสวยสีขาวสภาพดีมากนะคะ บอกเลยว่าน่าใช้มากๆเลย เดี๋ยวเรานะคะไปดูรถเจ้าตัว Altis คันนี้กันว่าภายนอกภายในนะคะ ของเขาน่าใช้มากน้อยเพียงใดและรถสภาพสวยจริงอย่างที่โบบอกจริงไหมเราไปดูด้วยกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวโบพาแพนมาดูด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ TOYOTA ALTIS คันนี้ปี สองพันสิบสอง นะคะโฉมหน้าของเขาก็จะออกแบบมานะคะ ด้วยแบบว่าหน้าแบนๆนะคะนิดนึงนะคะ ก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นโคมไฟเดิมจาก เจ้าของเดิมนะคะ จากศูนย์โรงงานมาเลยนะคะ ยังไม่ได้มีการแกะเปลี่ยนสภาพยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ อันนี้ก็คือมามาในสภาพที่รถเข้าใหม่เลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ไม่มีการแตกไม่มีการร้าวนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าจะเป็นกระจังตัดด้วยโครเมียมและพลาสติกนะคะ ซึ่งระบายอากาศความร้อนได้ดีนะคะ แล้วก็บอกเลยว่าแข็งแรงนะคะ ทนทานนะคะ กันแรงกระแทกได้ดีนะคะ รอยสะเก็ดหินต่างๆนะคะ ก็คืออ่าทนแรงกระแทกได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวโลโก้ตัวนี้นะคะ ตัวโลโก้ก็จะเป็น Toyota นะคะ ก็ออกแบบมาให้เป็นตัวโครเมียมนะคะ ให้ได้มองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ด้านล่างตัวนี้จากช่องระบายอากาศข้างบนเนี่ยมันจะมีด้านล่างนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่องระบายอากาศด้านในนะคะ ระบายความร้อนนะคะ ให้กับว่าเวลารถวิ่งทางไกลนะคะ ก็ยังช่วยระบายความร้อนไม่ให้เครื่องเกิดความร้อนนะคะ หรือควันออกเครื่องอะไรเงี้ยต่างๆได้เลยนะคะ ส่วนตัวไฟตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะออกแบบมาเอาไว้สำหรับลูกค้าที่สามารถเอาไปต่อเติมไฟได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ หรือเสริมไฟ ทับทิมใส่ไฟอะไรก็แล้วแต่ที่ลูกค้าอยากจะใส่เสริมตรงนี้สามารถใส่ได้เลย เพราะว่ามันสามารถแกะบล็อกออกมาได้เลยนะคะคันนี้ แล้วก็จะมีลิ้นสเกิร์ตนะคะ ลิ้นสเกิร์ตตัวนี้ติดมาให้นะคะ จากศูนย์โรงงานเดิมๆนะคะ อันนี้ก็ยังคงใช้งานได้ปกติก็ยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะคะ สีก็เป็นสีขาวโทนเดียวกับพื้นตัวรถเลยนะคะ ยางตัวนี้นะคะ ยางยังดอกดีดอกเต็มอยู่นะคะ ยางตัวนี้จะเป็นของมิชลิน ซึ่งเป็นยางดีมากนะคะ แล้วบอกเลยว่าเกาะติดหนึบถนนได้ดีนะคะ ซึ่งยางตัวนี้ยังจะเป็นยางใหม่ด้วยยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ดอกเต็มยางใหม่ซื้อไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อเดิมแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวด้านกระจกนะคะ กระจกตัวนี้ก็จะมีในส่วนของออกแบบมาให้มีตัวไฟเลี้ยวนะคะ ซึ่งเวลาที่เราเลี้ยวเนี่ย คนที่สวนทางกับเราเนี่ยก็สามารถมองด้วยสมรรถนะในการมองเห็นได้ง่ายขึ้นนะคะ ชัดเจนขึ้นดูจากทางด้านกระจกได้เลยนะคะ รถสวยสภาพสีดีนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวนะคะ ขาวมุกนะคะ ออกขาวมุกมุกนะคะ ตัวมือจับมือจับออกแบบมาโทนสีเดียวกับสีรถเลยนะคะ ซึ่งสวยงามนะคะ เวลามองเราก็จะมองเป็นสีขาวโทนเดียวไปเลย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขาตัวนี้จะเป็นตัวสปอยเลอร์นะคะ เวลาออกแบบมาให้ดูสวยโฉบเฉี่ยวนะคะ เท่นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นระดับตัวเครื่องของเขาเครื่อง หนึ่งจุดแปด จี นะคะ หรือ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะคะ เครื่องวิ่งเร็วนะคะ โตโยต้าเนี่ยก็คือเป็นกำลังเครื่องที่เร็วนะคะ เหยียบพุ่งมากนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวมือจับนะคะ มือจับเวลาที่เราจะเปิดฝาท้ายนะคะ แล้วก็เป็นตัวโครเมียมนะคะ ทั้งอันเลยทั้งสายเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Corolla Altis นะคะ สัญลักษณ์ อันนี้ก็คือจะเดิมๆของเขามาเลยนะคะ ในสภาพที่เดิมนะคะ ออกแบบหลอดไฟมานะคะ ไฟเบรกไฟถอยหลังต่างๆ ก็คือจะออกแบบมาให้ตามรูปลักษณ์ของเจ้าตัวรถของตัว Altis คันนี้นะคะ ด้านหลังตัวนี้มันก็จะมีตัวสเกิร์ตให้ด้วยนะคะ ติดสเกิร์ตให้นะคะ ตัวนี้ก็สเกิร์ตให้รอบคันเลยจากศูนย์โรงงานมานะคะ คู่ตัวของเขามาเลยนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะคะว่าท้ายของเขากว้างแค่ไหนนะคะอ่านี่เลยนะคะ ท้ายกว้างมากและที่สำคัญนะคะ รถคันนี้ไม่มีติดแก๊สนะคะ รถดีเลยนะคะ เจ้าของมือเดียวไม่มีติดแก๊สนะคะ นี่ อันนี้คือเป็นในส่วนของล้อยางอะไหล่นะคะ มีครบนะคะ ให้ลูกค้าดูได้เลยว่าเวลาลูกค้ามาดูนะคะ ดูตรวจเช็คตามที่โบรีวิวได้เลยนะคะ จะมีพวกแม่แรงยางอะไหล่ครบนะคะ และที่สำคัญนะคะ ดูได้เลยว่ารถไม่มีการเจาะรูนะคะ ไม่เจาะรูไม่ติดแก๊สนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานเลยนะคะคันนี้สภาพรถที่สมบูรณ์และสวยมากน่าใช้มากนะคะ ซึ่งซื้อไปสบายใจหายห่วงเลยว่าโดยปกติแล้วลูกค้าจะกลัวกังวลใจนะคะ เรื่องออติสในการติดแก๊สแต่คันนี้ไม่มีติดแก๊สนะคะ อันนี้รับประกันเลยนะคะรถสภาพดีนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เนี่ยดูเลยนะคะ อ่าแล้วตัวนี้มันจะมีกล้องให้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ คือตัวนี้มันจะเป็นกล้องน่าจะเป็นกล้องมองหลังนะคะซึ่งตัวนี้มันติดมานะคะก็คือสามารถเวลาเราถอยหลังเนี่ยเราสามารถดูนะคะมันจะมีหน้าจอให้เราเห็นเลยว่าอ่าด้านหลังมันมีอะไรกีดขวางเราสามารถดูผ่านกล้องตัวนี้ได้เลยนะคะถอยหลังแล้วมันจะมีกล้อง รถสวยจริงสภาพโอเคใช้ได้เลยนะคะยางใหม่ด้วยซื้อไปเนี่ยคุ้มแล้วนะคะได้ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยเจ้าของเดิมเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ อันนี้เรามาดูด้านในด้านในของเขาเนี่ยมันจะเป็นเบาะหนัง นะคะแต่ว่า เดี๋ยวโบจะแกะ อ่าให้ดูนะคะ มันเหนียวหนึบอ่าอันนี้ก็จะเป็นรถที่สภาพดีนะคะเห็นไหมยังมีซีลโรงงานอยู่นะคะสีเขียวๆนี่นะคะ เนี่ยค่ะรอยเม็ดอาร์ตยังคมกริบนะคะสภาพดีรถนะคะก็คือรถหลักๆแล้วเรารับประกันตัวบอดี้เลยนะคะรถทุกคันนะคะไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแต่อย่างใดเลยสภาพสวยโอเคพร้อมใช้ให้กับลูกค้าเลย รถสวยจริงดูหน้าห้องเครื่องกันได้เลยค่ะว่ารถสภาพสวยขนาดไหน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะคะ สภาพรถยังสวยกว่าสภาพหน้าโบนะตอนนี้นะคะบอกเลยว่าสภาพหน้าโบตอนนี้คือ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะถ้าเห็นหน้าตาโบมันเปลี่ยนไปนะคะไปทำสวยมานิดนึงนะคะเป็นเซลล์ก็ต้องสวยนิดนึงเผื่อลูกค้าเข้ามาจะได้ไม่ต้องตกใจมาเห็นในเวอร์ชั่นใหม่ของโบ <laughs> นะคะอ่านี่สภาพเครื่องเดิมนะคะบอกเลยว่าเครื่องเนี่ยไม่เคยมีการแกะเปลี่ยนนะคะบล็อกเดิมเลยนะคะเครื่องใหม่มากสภาพการใช้งานที่ทนอึดทนเลยนะคะบอกเลย Toyota Altis เป็นอะไรที่ขี่ดีขับดีนะคะเครื่องวิ่งดีทนทานมากนะคะสภาพเครื่องแบตเตอรี่นะคะสภาพการใช้งานได้ปกตินะคะสตาร์ทติดได้เลยนะคะระบบเครื่องยนต์ปกตินะคะคันนี้บอกเลยว่าปกติเลยดู ก็คือมันยังเป็นในส่วนของสภาพโครงเดิมเขาเห็นไหมคะยังมีโตโยต้าอยู่เลยนะคะมอกอะไรของเขาก็ยังคงอยู่ครบนะคะตัวนี้ ก็คือด้วยสภาพของรถตามการใช้งานปกติไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอนคานเดิมตัวนี้จะเป็นคานเดิมเลยนะคะไม่มีตกแต่งคานนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะว่าภายในเจ้าตัว Altis คันนี้เป็นแบบไหนบ้างนี่ค่ะด้านในของเจ้าตัว Altis คันนี้นะคะบอกเลยว่าสภาพภายในเบาะหนังทั้งคันนะคะคือหนังเลยนะคะคือไม่ว่าจะเป็นโซนไหนคือจะไม่มีอะไรที่มันทำให้รถมันสกปรกได้คือเช็ดได้ง่ายๆนะคะบอกเลยว่าแล้วสะอาดแล้วบอกเลยมันกว้างมากนะคะตัวรถของเจ้าตัว Altis คันนี้นะคะเดี๋ยวเราสตาร์ทดู อ่าสตาร์ททีเดียวติดนะคะ แปลว่าระบบทั้งเครื่องยนต์และแบตเตอรี่นะคะ พวกไดสตาร์ทต่างๆใช้งานได้ปกตินะคะ นี่บอกเลยว่ารถสภาพดีมาก แอร์เย็นนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแอร์ตัวออโต้แล้วนะคะ คือเครื่องเล่นของเขาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นแอร์ออโต้แล้วปรับออโต้ได้เลยนะคะ ระดับความเย็นกี่องศาเราสามารถเลือกได้นะคะ นี่นะคะแอร์ออโต้นะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยมันก็จะเป็นในส่วนของใส่ ซี ดี ได้นะคะ เราจะฟัง ซี ดี หรือเราจะเชื่อมต่อตัวอ่าตัวนี้น่าจะเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะคะ หรือเราจะเชื่อมต่อเสียบสายนะคะ พวก เอ ยู เอ็กซ์ เอ บี เราก็สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ นี่มันจะมีให้ดูตัว เอ ยู เอ็กซ์ ก็คือเชื่อมต่อจากโทรศัพท์ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องใส่เหรียญต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้มันยังเป็นที่จุดชนวนสามารถจุดบุหรี่ได้ด้วยนะคะ หรือเราจะทำเปลี่ยนเป็นที่เสียบสายชาร์จก็ได้นะคะ ใช้งานได้เหมือนกันนะคะบล็อกวางแก้วน้ำไฮโซมากนะคะ สามารถมีฝาปิดเปิดได้ ถ้าเราไม่ใช้งานเราก็ปิดไปนะคะ เพื่อไม่ให้สิ่งของหรือขยะอะไรต่างๆ ไปอยู่ในนี้นะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นถาดวางใส่สิ่งของนะคะ ลึกนะคะ ใส่ได้เยอะมากนะคะ ภายใน คือบอกเลยว่าเจ้าตัว Altis เนี้ยคือออปชั่นดีมากนะคะ แล้วตัวนี้มันเป็นตัวท็อปแล้วนะคะ มันเป็นตัวเครื่อง หนึ่งจุดแปด จี นะคะ ระบบนะคะ พวงมาลัยปรับ multifunction นะคะ ตัวนี้มันก็จะมีโหมดนะคะ เราสามารถปรับเสียงอะไรได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้ก็จะมีตัวเจ้าตัว Airbag นะคะ Airbag ตัวนี้เป็นคู่หน้าสองจุดนะคะ ด้านคนขับแล้วก็ด้านคนนั่งนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะ ตัวนี้ก็คือเขาหุ้มหนังมานะคะ จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่ไม่มันไม่มีความลอกนะคะ มันจะไม่ลอกไม่ล่อนนะคะ ลูกค้า แล้วก็เจ้าตัวโลโก้นะคะ โตโยต้าเนี่ยก็คือเป็นตัวโครเมียมนะคะ ซึ่งแข็งแรงแล้วไม่ลอกแน่นอนนะคะ ตัวนี้ส่วนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นตัวคอนโซลนะคะ คอนโซลเนี่ยสีดำ แต่คอนโซลเนี้ยมันเป็นหนังนะคะ ซึ่งมันเป็นหนังเนี่ยมันก็กันความร้อนได้ดีนะคะ มันไม่ได้เป็นตัวตัวพลาสติกนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นหนังนะคะ เวลาโบจิกไปมันก็เป็นหนัง แล้วก็ตัวนี้ก็ช่องใส่สิ่งของต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็จะมีช่องใส่ได้เยอะนะคะ ให้เราใส่รถสวยสภาพดีนะคะ แล้วก็รถไฟเดี๋ยวเราดูอ่าไฟใช้งานได้นะคะ ดูได้เลยว่าไฟใช้งานได้จริงนะคะเนี่ยค่ะเปิดปิดได้เลยนะคะ แล้วก็อ่ะตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัวกระจกนะคะ กระจกมีมาให้นะคะ ดีเลยนะคะ ไม่ต้องแย่งกันทั้งฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับได้กระจกทั้งคู่นะคะ ตัวนี้ก็ไฟหน้าเก๋งนะคะ ไฟหน้าเก๋งเปิดใช้งานได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เวลาเราจะใช้เราก็กดได้เลย กดปิดกดเปิดได้นะคะ ตัวเบาะนะคะ เบาะเนี่ยมันปรับระดับได้ง่าย ๆเลยนะคะ เราสามารถดันปรับเลื่อนให้ให้เราตามสมรรถนะในในการนั่งการนอนได้ มันปรับเอนลงไปได้ถึงสุดนะคะ อันนี้โบจะปรับให้ดู และส่วนตัวกระจก กระจกฝั่งนี้นะคะ ฝั่งคนขับจะเป็นกระจกอัตโนมัตินะคะ ขึ้นลงอัตโนมัตินี้เลยนะคะ แต่กระจกอีกสามบานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคนนั่งและ ด้านท้ายนะคะ จะเป็นกระจกปรับด้วยมือนะคะ แต่คือสามารถปรับได้ทั้ง สองฝั่งของตัวด้านตัวคนขับหรือว่าด้านคนที่นั่งก็ได้ ใช้งานได้สี่บานปรับขึ้นปรับลงได้ปกติค่ะ นี่เลยใช้งานได้จริง แล้วก็ที่สำคัญตัวกระจกนะคะ มองข้างกระจกมองข้างเนี่ยมันจะปรับเป็นไฟฟ้า นี่มันสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ก็คือเราปรับจากฝั่งคนขับได้เลยนะคะ เวลาเราจะจอดเราก็ปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ รถสวยสภาพดีมากคันนี้นะคะ คือบอกเลยว่าสำหรับคนที่กำลังมองหารถใช้งานอยู่นะคะ เป็นรถเก๋งถ้าชอบแนว โตโยต้าแนะนำเป็นตัว Altis เลยนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ซึ่งให้กำลังเครื่องการเหยียบนี่พุ่งมาก และที่สำคัญเนี่ยถามว่ากินน้ำมันเยอะไหมก็ไม่ได้กินเยอะมากนะคะ ซึ่งในส่วนของอัตราการเร่งถ้าเราไม่ได้แบบว่า ขี่ในระยะทางที่รถติดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีบ้าง แต่ถ้าเกิดเราขับระยะทางที่รถไม่ติดระยะเนี่ยคือสบายมากแล้วรถมันเหยียบได้พุ่ง ชอบมาก ซึ่งเป็นรถที่ ทำอะไรมาออกมาได้สมบูรณ์แบบมากเลยคันนี้ ค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับรถ TOYOTA ALTIS เครื่อง หนึ่งจุดแปด จี ปี สองพันสิบสอง สีขาวคันนี้ที่โบพาดูนะคะ รีวิวรถรอบคันคันนี้ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในห้องเครื่องนะคะต่างๆนะคะ เป็นไงบ้างรถสวยถูกใจลูกค้าหลายๆท่านใช่ไหมคะ บอกเลยว่ารถคันนี้สภาพสวยพร้อมเดิมๆมากเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาหรือสนใจกำลังมองหาอยากจะได้ตัว Altis คันนี้โบแนะนำเลยนะคะ ที่สำคัญบอกแอบกระซิบเลยว่าคันนี้ไม่เคยมีติดแก๊สนะคะรถสภาพดีไม่ช้ำเลยนะคะ ห้องเครื่องสะอาดแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เครื่องยนต์นะคะ อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้และก็สมบูรณ์แบบทุกอย่างเลยนะคะ จากที่เราดูเรียบร้อยมาแล้วนะคะ ก็คือบอกเลยว่าฝ่ายจัดซื้อของเรานะคะนำรถเข้าแต่ละคันเรามีการตรวจเช็คให้ ให้รถที่มันมีคุณภาพนะคะ เพื่อนำมาขายให้กับลูกค้าแน่นอนนะคะ เราคัดสรรเป็นพิเศษอย่างดีแน่นอนนะคะ รับประกันว่าไม่เอารถที่มีเกิดอุบัติเหตุหนักๆชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแต่อย่างใดไม่มีแน่นอนนะคะ ถ้ามีเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนด้วยนะคะ ของเราเต็นท์เราเป็นเต็นท์ใหญ่นะคะ TK Good Car เรารับประกันตัวรถทุกคันนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาและสนใจรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ จะเป็นภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานภาคกลาง เรายินดีให้บริการทุกๆภาคทุกๆจังหวัดเลยนะคะ และที่สำคัญกรณีลูกค้าไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เรามีนะคะรถส่งมอบบริการให้กับถึงที่บ้านเลยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์บอกเลยว่าไม่สะดวกมาไม่เป็นไรค่ะ ลูกค้าสามารถทำการจัดไฟแนนซ์หรือทำหนังสือสัญญาซื้อขายได้ที่บ้านเลยนะคะ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารให้ถึงที่บ้านนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนนัดเราได้เลยค่ะ เราไปตามวันเวลาที่ลูกค้ากำหนดแน่นอนจ้ะแล้วที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าสำหรับลูกค้าเครดิตดีๆนะคะ บอกเลยคันนี้ซื้อออกไปนะคะ มีเงินเหลือกลับบ้านด้วยนะคะ และที่สำคัญอยากจะฟรีดาวน์สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ สูงสุดได้ถึง แปดสิบสี่ งวดเลยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีๆนะคะ อยากผ่อนเบาๆนะคะ เดือนละ ห้าพัน กว่าบาทก็ดันไปจนถึง แปดสิบสี่ งวดได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับลูกค้าที่จะซื้อสดนะคะ ก็สามารถซื้อในราคาพิเศษที่ ในช่องเซลล์มาช่วยขายรถได้เช่นเดียวกันค่ะ บอกเลยว่าได้ราคาพิเศษแน่นอนนะคะ ถูกกว่าหน้าร้านเยอะมากๆนะคะ กับราคาที่โบกำลังจะ ให้ราคาพิเศษในวันนี้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่สนใจฝากนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ไว้นะคะ กับ ช่องทางเซลล์มาช่วยขายรถนะคะ เต็นท์ของเรานะคะ อยู่แถวถนนกาญจนาภิเษกตลิ่งชันนี่เองนะคะ เส้นทางมาไม่ยากนะคะ ลูกค้าสามารถ search Google นะคะ TK Good Car ก็สามารถมาที่เต็นท์เราได้แล้วนะคะ มาเลือกชมได้เลย เต็นท์ของเรามีรถให้มาเลือกมากกว่า สองร้อย กว่าคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสเปคเล็กนะคะ ราคาแสนกว่าบาท หรือไปจนสเปคใหญ่ราคาหลักล้านนะคะ รถสไตล์ยุโรปเราก็มีให้นะคะ รถสไตล์ เอส ยู วี รถครอบครัวเราก็มีอีกเช่นเดียวกันนะคะ หรือจะเป็นรถเล็กๆนะคะ รถ เก๋งรถอะไรต่างๆ รถกระบะเราก็มีหมดนะคะ ก็ฝากลูกค้าไว้ด้วยสำหรับราคาบอกเลยว่า ราคาเอาไปเลยนะคะ ราคาจุใจนะคะ กับสำหรับ TOYOTA ALTIS ปี สองพันสิบสอง คันนี้ หนึ่งจุดแปด จี นะคะ สีขาว จากหน้าร้านนะคะ จะขายราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะสำหรับช่องเซลล์มาช่วยขายรถโบให้ราคาพิเศษนะคะ ก่อนสิ้นเดือนนี้เลยนะคะ รับเมษาเลยนะคะ รีวิวคันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นอยู่ที่ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาบอกเลยว่าสบายๆแล้วก็ผ่อนสบายแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็ฝากนะคะ ติดตามคันนี้ไว้ด้วยนะคะ หรือสนใจนะคะ ทักเข้ามาสอบถามทางเพจเราก็ได้นะคะ TK Good Car หรือช่องทางต่างๆ ที่เราได้ลงโฆษณา ลูกค้าก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือโทรตามเบอร์ลิงก์ข้างล่างนะคะ จากช่องเซลล์มาช่วยขายรถก็ได้ค่ะ ก็วันนี้โบต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับเจ้าตัว Altis นะคะคันนี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาแนะนำเลยนะคะ สวยถูกใจแน่นอน และก็ที่สำคัญแอบกระซิบว่ามีคันเดียวนะคะ ตอนนี้นะคะ ช้าไม่ได้แล้วถ้าสนใจต้องติดต่อเข้ามานะคะ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้าสัปดาห์หน้าเดือนหน้าพฤษภาอ่าเดือนมิเดือนพฤษภาสิเดือนพฤษภาเจอกันนะคะ เดี๋ยวมีรถอะไรเข้ามาใหม่ๆ โบจะมารีวิวให้ทราบนะคะ และให้ลูกค้าได้ชมก่อนใครอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.